ทุกนายรู้สึกได้รับเกียรติจากท่านเึกอบรมเพิ่มศักยภาพการตั้งตรวจจุดสกัดต่อกันหลายวันจะมีประชาชนจำนวนมาเก,าก,กามาเ,เไไดิเนทางกลับมาซึ่งจากการนี้ก็ถึงสาเหตุของการเกิดในช่วงที่ผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ยาเสพติดสถานการวจการแพร์ระบาดยาเสพติดในช่วงเทศก,กาลทุกการ ได้ตระหนักถึงภารกิจที่รับผิดชอบได้เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานโดยมีเป้าประสงค์ให้สงการปลอดภัยตายเป็นสชิงการตามโครงการได้จัดกิจกรรมประกอบด้วย 1. ปลอดภยัยเพื่อลดอุบัติเหตุและ3การปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดซึ่งได้อาสาสมัครตรวจดบ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจและเข้าร่วมโครงการจำนวนตํารวจภูธรจังหวัดพุรำ ณบัตรีีครับผมการตำรวจภรจังหวัดปุริลำท่านผู้ประกอบการสุกท่านและข้าราชการตำรวจหนารร้าสามประจำปีพุทธศักราชสอง5ร้อยห้าสิบห้าในวันนี้การป้องกันและแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงการศรรึกษา,าพัฒนาความรู้การให้เกิดการปฏิบัติภายใต้สายทัน์ของสำนานตำรวจแห่งชาติว่า ขับนะกันขนับไปนะกันขนััขบไปกันะับนับนับนะักันนับขนับ จะบอกว่าไมันละลายแบบที 1> <No> 1> <I EN> <IO> ่ครับนี <S an Tang entrar> ้นะครับได้มอบน้ำดื่มนะครับเพื่อให้ท่าการที่ทำการสอการที่ทำการต่างๆนะครับตลอดมานะครับ ได้สั่งให้มีการระดมกวาดล้างนะทั้งในเรื่องอาากรรมยาเสพติดนะครับแล้วก็าการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะครับทางตำรวจจัหวัดบุรรมก็ได้ร่วมรณรงค์นะมีการปล่อยแถวกวาดล้างอาากรรมยาเสพติดเรามีอุบัติภัยทางถนนก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงเทศกาล